คลิปนี้ค่ะถูกแชร์กันเยอะในโลกออนไลน์นะคะเป็นพี่ๆกู้ภัยโอ้โหพยายามอย่างสุดซึ้งเลยค่ะเข้าไปช่วยผู้เสียหายโดยการต้องนั่งรถไถชาวบ้านขึ้นไปไม่พอนะคะต้องเดินเท้าลุยโคลนเข้าไปอีกด้วยเข้าไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เพชรบูรณ์ค่ะ คลิปนี้จะเห็นพี่อาสากู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำทีมเข้าช่วยเหลือนะคะหลังจากได้รับแจ้งว่าที่บ้านบันก้นหวดตำบลศิลาอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่และอยากจะได้น้ำอยากจะได้อาหารแต่ว่าสะพานที่จะไปเข้าถึงบ้านของผู้ป่วยเนี่ยเกิดขาดแล้วก็มีดินสไลด์ระหว่างทางดังนั้นพี่กู้ภัยต้องอาศัยรถไถของชาวบ้านค่ะวิ่งขึ้นไหล่เขาขึ้นไปไม่พอเดินเท้าต่อเข้าไปอีกทีมกู้ภัยนำเวชภัณฑ์แล้วก็อาหารปรุงสุกและก็น้ำรวม 40 ชุดไปแจกจ่ายชาวบ้านนะคะโดยการเข้าพื้นที่ช่วงแรก พี่ๆเขาต้องอาศัยรถไถค่ะเมื่อสิ้นสุดตามทางก็เดินตามไหล่เขาทีมกู้ชีพนี่ต้องแบกอาหารกล่องน้ำเวชภัณฑ์แล้วก็เดินลุยดินโคลนตามไหล่เขาเข้าไปตามทางที่ชาวบ้านเขาใช้ปลูกพืชไร่
ครับ โอ้ทุลักทุเลมาก
โอ้
โอ้โหไม่ต้องพูดถึง
ต้องบอกว่าทุ่มเทจริงๆนะ
แล้วระหว่างทางมีอุปสรรคเยอะมีดินสไลด์มีต้นไม้ล้มรวมถึงดินโคลนหนามันก็เดินลำบาก
ครับ
บางคนเดินเนี่ยขาจมลงไปในดินนะคะ
โอ้
รองเท้าเนี่ยหลุดเข้าไปต้องคอยหลบหลีกอีกต้นไม้ก็มีล้มขวางทางด้วยเดินลำบากหลังจากเดินบนไหล่เขาลัดเลาะตามพื้นที่เพาะปลูกพืชไร่ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะคะ
โอ้โฮ
2ชั่วโมงถึงจะถึงบ้านผู้ป่วย พบว่าเป็นคุณตา มีอาการคือโรคความดันคุณตาไม่ไหวแล้วนะคะต้องตรวจร่างกายให้ยาวัดความดันผู้ป่วยแล้วที่สำคัญคือผู้สูงอายุในหมู่บ้านเนี่ยมีเยอะ
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมอบทั้งยามอบทั้งอาหารกล่องแล้วก็น้ำทั้งหมด40ชุดค่ะ
อ๋อ โอ้โหมีความปลื้มปิติยินดีชื่นชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยป่อเต็กตึ๊งด้วยนะครับที่เข้าไปในพื้นที่อย่างยากลำบาก
ค่ะ
ครับ
ทุลักทุเลแต่ก็ไปถึงจนได้